อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะทานข้าวกัน วันนี้มาถึงระยองนะ อันนี้แม่เก๋นั่งข้างๆแม่เก๋เข้ากล้องหน่อย มาถึงระยองนะวันนี้มาร้านป้าสาย ลองตามรอยกันมาแล้วกัน ร้านป้าสายอร่อย อันนี้อะไรอ่ะ ปลาหมึกดำผัดกะเพรา โอ้เขาว่าเป็นเมนูใหม่นะแต่เด็ดจริง อืมอืมแป๊กอีกเมนูหนึ่งหมดละครบ
เอางี้
โอเค
น้องมีน้ำจิ้มเพิ่มน้อง ขอน้ำจิ้มหน่อย มีน้ำจิ้มอีกปะน้ำน้ำน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
น้ำจิ้มสุกี้เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอง
โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
ใช่น้ำ
ที่แบบน้ำราดอ่ะ
น้ำจิ้ม เออลุงขอน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มไหม
เอาอีกหน่อยนะใช่ใช่ค่ะ
อ่าขอให้หน่อย
มีมี <chuckles> โต๊ะคุณแจ๊คเลยนะอืมเขาใส่มาแล้วแหละแต่เรา
แสดงว่าแม่ขอเป็นคนแรกเนี่ย
ขอว่า สงสัย
โอ้แซ่บมาก
ขอบอกว่า
อืม
หมึกแม่จะเคี้ยวไม่ออกชิ้นหนามากเนาะแล้วมีหมึกตรงนั้นเลย
อืมน้ำต้มยำอร่อย
อืมหอมใบกะเพรา
ครับ
แจ็ครับหน่อยขอบคุณครับ
อืม
อืมแม่เขาบอกหมดก็หมด ไม่หมดมันกลับบ้านได้
บริการ
อืม
บริการดีมาก
นี่ก็ได้
แล้ว
ถ้าอิ่ม
นี่มาช่วงปิดเทอม
เหรอ
เขาให้เด็ก ให้เด็กๆเสิร์ฟ พูดจาเพราะนะเด็กๆ เอออ่าดูฟังเสียงเอา
อืม
เขาเรียกชื่อลูกค้า อืม
คุณด้วยนะ
มีครับทุกคำ มีคุณทุกคำนะ
อืม
อืม
ไม่กินมะนาวแล้วเหรอ
อืม
อันนี้เผ็ดปก
อ๋อไม่ใช่
นะ <chuckles>
<chuckles> เพราะว่าอยู่ทำไมได้ไวจัง
อืม แต่โต๊ะก็เริ่มว่างแล้วนะ
อือหือแซ่บอืมดูต้มยำปลาอืมของเรากุ้งไม่ต้องเอาแต่ปลาหมึกโอ้โหปลาหมึกเป็นตัวเลยอ่ะ อืมหือ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกเมนูหนึ่งดูเมนูนี้ อันนี้หมึกดำผัดกระเทียม ลองเลยนะ ไม่ต้องวาง เอาว่าจะอร่อยไหม อืม ผัดกระเทียม โอ้โห ดู ชิ้นเบลเลอร์อ่ะ แม่ <laughs> อืม อืม อืม